สวัสดีครับ วันนี้อมตะสยามนะครับ เรามาดูพระชุดเบญจภาคีหลักร้อยล้านกันนะครับ ว่ามีหน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันเลยนะครับ เริ่มเริ่มจากพระสมเด็จวัดระฆังก่อนนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวซูมเข้ามาใกล้ๆหน่อยนะครับดูหน่อยว่าพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่พระประธาน มีหน้าตาลักษณะเป็นยังไงนะครับ ได้ไหมครับดูได้ไหมมองเห็นไหม แล้วดูด้านหลังด้านหลังนิดนึงด้านหลังขององค์พระอ่านะครับ นี่เป็นพระสมเด็จวัดระฆังที่สร้างในยุคยุคปลายของหลวงปู่โตก็คือช่างหลวงตอนปลายก็หลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับ และต่อมาก็เป็นพระ <coughs> ผงสุพรรณนะครับพระผงสุพรรณเนี่ยก็ กี่ร้อยปีครับประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าปีนะครับประมาณสี่ร้อยกว่าปี นะครับ อ่านี้ด้านหลัง นะครับเพราะพวกนี้จะต้องต้องได้ ทั้งเนื้อทั้งความเก่าเชื้อราต่างๆจะต้องมีด้วยนะครับอันนี้เป็นเนื้อเขียวนะครับค่อนข้างที่จะเขียว นะครับแล้วต่อไปก็เป็นนางพญานะครับนางพญา พิษณุโลกก็ประมาณสี่ร้อยปีเหมือนกันนะครับสี่ร้อยกว่าๆก็ พระนางวิสุทธิกษัตริย์นะครับเป็นแม่ของพระนเรศวรนะครับที่ที่ที่ท่านตรง ให้ครูบาอาจารย์สร้างขึ้นมาก็ อันนี้อยู่ที่วัดพระ นางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับอันนี้เป็นนางพญาพิมพ์เก่าโค้งนะครับ พระสมเด็จนางพญาพิมพ์เก่าโค้งซึ่งเป็นเป็นหนึ่งในเบญจภาคีนะครับเนี่ยชุดเบญจภาคีที่ว่า ลักษณะของเนื้อแล้วต่อไปก็เป็นเป็นพระซุ้มกอนะครับซุ้มกอเนี่ย อายุก็ประมาณเจ็ดร้อยปีนะครับเจ็ดร้อยนิดๆนะครับเจ็ดร้อยนิดๆอ่านะฮะ พบที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับหรือวัดพระศรีมหาธาตุอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษทีเป็นอ่า เขาเรียกอะไรฮะทุ่งเศรษฐีอยู่ในทุ่งเศรษฐีนะครับก็จริงๆตรงนั้นก็เป็นเป็นของวัดพระศรีมหาธาตุเหมือนกันนะครับแต่ว่าจะอยู่ในบริเวณ ทุ่งเศรษฐีทั้งหมดก็เรียกว่ากลุ่ทุ่งเศรษฐีหรือว่ามันจะมีกลุ่พิกุลกลุ่บรมธาตุกลุ่ฤาษีอะไรพวกนี้นะครับแต่เรา ดูตามเนื้อหรือตามพิมพ์ทรงก็แล้วนะครับพวกนี้จะเป็น ลักษณะของกลุ่พิกุลมากกว่านะครับลักษณะของเขา พระทุกองค์ที่เป็นพระเก่าเนื้อดินที่ผ่านกาลเวลาจริงๆจะต้องมีราดินเกิดขึ้นนะครับ ลักษณะของซอกแขนจะต้องลึกด้วยนะครับพระ เหล่านี้จะต้องเป็นลักษณะอย่างนี้อายุ เจ็ดแปดร้อย ปีแล้วเนี่ยเจ็ดร้อยกว่าปีนะครับเจ็ดร้อยกว่าปีเนี่ยจะต้อง ความคมของเหลี่ยมเนี่ยแทบจะไม่มีให้เราเห็นอยู่แล้วนะครับและเนื้อก็จะเป็นมันปู นะครับ ต่อไปก็เป็นพระที่มีอายุมากที่สุดของเชิงชุดเบญจภาคีนะครับ ก็คือเป็นพระ รอดนะครับนี่เป็นพระรอดพิมพ์ใหญ่ก็เนื้อเขียวมอย นะครับที่เขาเรียกเนื้อเขียวมอย พวกนี้ หนึ่งพันสองร้อย ปีนะครับขั้นต่ำก็ หนึ่งพันสองร้อย ปี เดี๋ยวดูด้านหลังนิดนึง นะครับ ในวิธีการดูพระพวกนี้นะครับถ้าเราดูเป็นเราเข้าใจศึกษาเกี่ยวกับธรรมชาตินะครับเราก็จะเจอพระแท้ๆนะครับทั้งหมดชุดนี้นะครับเรา ตั้งราคาไว้ที่หนึ่งร้อยล้านนะครับตกก็องค์ละยี่สิบล้านเองนะครับพระสมเด็จเป็นพระที่อายุน้อยที่สุดแต่มีมูลค่ามากที่สุดนะครับในกรณีเดียวกันกับพระที่มีอายุเป็นหลักพันพันปีนะครับก็ถ้าพูดตามหลักความเป็นจริงนะครับพระสมเด็จเนี่ยอายุน้อยที่สุดแต่มีราคาแพงที่สุด อายุมากก็ ไม่ได้ว่าหมายความว่าจะต้องแพงด้วยนะครับแต่ทีนี้เรามาจัดชุดเบญจภาคีแล้วเนี่ยมันก็ทำให้พระมีมูลค่าราคาเท่าเทียมกันก็คือทำให้ทุกอย่างมันสมองค์ประกอบนะครับ อ่าในวันนี้นะครับเรามามาดูพระที่ ชุดเบญจภาคีที่บอกว่าเป็นพระที่มีมูลค่าราคาสูงนะครับแล้วก็หลายๆคนก็บอกว่ามีไม่กี่องค์ มีไม่กี่ชุดแต่ในความเป็นจริงแล้วนะครับการสร้างพระไม่ว่าจะเป็นพระอะไรก็แล้วแต่ในสมัยโบราณเนี่ยนะครับหลักการสร้างของเขาเนี่ยก็ต้องสร้าง ตามจำนวนนะครับตามจำนวนถ้าถ้าพูดง่ายๆก็พระธรรมขันธ์ก็ แปดหมื่นสี่พัน เราเราพูดถึงเรื่องพระธรรมขันธ์เป็นหลักนะครับเราแต่อันนี้คือเป็นการสันนิษฐานนะครับสันนิษฐานว่าสมัยโบราณนี่หลักการสร้างก็ต้องต้องยึดหลักพระธรรมขันธ์เป็นหลักๆเลยนะครับ และทีนี้เรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องพระสมเด็จหรือพระรอดพระผงสุพรรณพระนางพญาเหล่านี้นะครับมันมีที่มาที่ไปของเขานะครับและวิธีการสร้างก็ถ้าพระรอดพระรอดก็ ฤาษีสร้างเหมือนกัน พระซุ้มกอก็เช่นกันฤาษีสร้างนะครับแม้แต่พระผงสุพรรณก็เช่นกันนะครับ พระนางพญาเนี่ยถ้าเรามองไปในตอนนั้นก็เป็นฤาษีเหมือนกันนะครับที่เป็นผู้สร้าง ที่เป็นผู้สร้างแต่ผู้ดำริสร้างก็คือเจ้าเมืองก็คือเจ้าเมืองนั่นเองนะครับแต่พระ พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย อันนี้คือหลวงปู่โตสร้างนะครับพอหลวงปู่โตสร้างในตั้งแต่เริ่มต้นก็ ตั้งแต่ช่างชาวบ้านช่างชาวบ้านจนยันมาถึง ยุคปลายของชีวิตของท่านก็คือ ยุคหลวงวิจารณ์นะครับก็พิมพ์ทรงก็จะสวยงามขึ้นมาเรื่อยๆตั้งแต่ เส้นขนมจีนแบบ ไม่ความสวยงามไม่คมไม่ไม่คมชัดลึกนะครับอันนั้นคือยุคต้นๆเลย ตั้งแต่ยุคหลวงช่างชาวบ้านหลวงศิษย์หลวงวิจิตรแล้วก็หลวงวิจารณ์นะครับมันก็มีที่ ที่อ้างอิงได้นะครับเนี่ยฮะวันนี้เรามาดูกันแค่นี้ก่อนนะครับชุดเบญจภาคีให้ดูกันนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ